ปาดที่ยังมาดอกใหญ่ใช่นี่แม่ อือ เห็ดหน้าแหล่ขาแดง ดอกบากใหญ่หนึ่งขาแดงก็จะเด้อ เบิ่งดูนี่ อื้อหือ พุ่นน่ะ ปาดปาดปาด เพิ่นอุดมสมบูรณ์ ใบไม้พุ่นน่ะ อื้อหือดอกบางใหญ่หนึ่ง คือคักแท้ อื้อหือเห็ดเพิ่งเลือดดอกนี่ บ้าน ดอกบากใหญ่เท่าแล้วจ้ะโอ้ย โอ้ยเอาขาเพิ่นก่อน ปิดไว้ นั่นนั่นพุ่นน่ะ ขาได้จ้ะ อื้อหือ เฮ็ดมาแล้วมึงพุ่นดอกพุ่นเด้อ พุ่นน่ะ นี่แต่ดอกใหญ่ๆเฮ็ดมาแล้วในป่านี่ น่ะ อื้อหือสุดยอดอีหลีพุ่นน่ะ ดอกใหญ่คักจ้ะปาดเห็ดเพิ่งเลือดดอกนี่ ปาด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 โอ้ย ปาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ ใหญ่คักจ้ะพุ่น นี่มันคือคักแท้ตรงนั้น ตรงนี้นี่ นี่ขาแดงจ้ะ แล้วแหละขาแดงแต่ว่าเฒ่าแล้วบ่เอาเอาดอกนี้โอ้ย สุดยอดสุดยอดพุ่นน่ะ บักใหญ่หนึ่ง เบิ่งดอกพุ่นเด้อ โอ้ยพุ่นน่ะ อือพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ดอกใหญ่คัก มันสองดอกนี่ เบิ่งสองดอกนี้ โอ้พุ่นน่ะ พุ่นน่ะอีกดอกหนึ่งปาดติโถ มันคือเกิดคักแท้ในป่ามันแต่ดอกใหญ่ๆ พุ่นน่ะ ตูปุอยู่พี่น่ะ ปาดติโถ นี่จ้ะ อืม เขาทิ่มตั้งหลายดอก นะ ดอกใหญ่ๆอวบๆสมบูรณ์คักในป่านี่ โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพูดน่ะพูดน่ะ เห็ดหน้าแหล่ยักษ์ โอ้โห พูดน่ะ ขาสี ขาสีชมพูขาแดงเด้อ พูดน่ะ โอ้ยหัวสักกันมาในต้นไม้โอ้โห เกินไปแล้ว ดอกปักใหญ่หนึ่ง จกเอาในป่า เห็ดหนังไก่จ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ออกแล้ว ออกแล้วจ้ะ อุ้ยมาตอมกันเถอะเฮ้ย ใจดอกหนึ่ง โอ้ยตายตายพุ่นน่ะเห็ดหน้าแลดอกนั่น บานเพอเวอร์อยู่พุ่นน่ะ ป๊อดติตัว พุ่นน่ะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไม่ใช่ย่อยๆนะจ๊ะเนี่ย พุ่นน่ะ เพอเวอร์อยู่ อืมพุ่นน่ะเห็ดหนังไก่ โอ้พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ โอ้ทั้งท้องพุ่นน่ะ อืมพี่น่ะ พุ่นน่ะดอกน้อยๆเอาไว้ เอาไว้เอาไว้ อืม พุ่นน่ะ อือหือ น่ะ เจาะขา อันนี้ใหญ่ไป อันนี้เอาไว้เอาไว้ เก็บเอาดอกใหญ่ พุ่น ไปทางพุ่น โอ้ยหัวแม่ ขี้ยาแก่เต็มหัวเลยจ้ะ พุ่นอีกดอกหนึ่ง เอาเอา ตาซะ มาพี่ดอกหนึ่ง อือหือ เอาเอาเอาเกี่ยวหัว เกี่ยวหัวจ้ะ อือหือพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ่น เห็ดหนังไก่เป็นยังไง คักบ่จ้ะ เห็ดหนังไก่มาแล้วเลิศอีหลี เห็ดหนังไก่เห็ดนาแลใหญ่เท่าฝ่ามือเฮือเลิศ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 คักจ้ะ แม่พี่น้องจ้ากรีดอยู่คนเดียวจะเห็ดหนังไก่จ้ะพุ่น เห็ดหนังไก่จ้ะ โอ้ย โอ้ยดอกหน่อย เห็ดหนังไก่จ้า มันมืดมันก็เลยไปเห็นสีดอกเห็ดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สีสมเด้อจ้ะเด้อโอ้แตก สีสมจ้ะ พุ่นน่ะ อืม พุ่น มันมืดมันมืด ผัวหิวข้าวละ <laughs> ผัวส่งข้อความมาละโอ้ยขาขาดพ่อแม่พี่น้องจ้ะ มันกรอบมันพลอยขนาดนั้น อืม โอ้ปลานี่อุดมสมบูรณ์ขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มา พุ่นน่ะ โอ้ขาคนงามใช่ละ อืม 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 พุ่นน่ะ อืม พุ่นน่ะ ขาพุ่นน่ะ มานำกัน กรีดจะกรีดเห็ดหนังไก่ สวยๆจ้า โอ้ยขาดให้มัน ตัวขาด มาน้ำกันซะ มันแล้วมันหลอด โอ้พุ่นน่ะ เอาเอา อีกสองกลุ่มจ้ะพ่อแม่พี่น้องพุ่น อีกกลุ่มหนึ่งว้ายเลิศ พุ่น แต่ละดอกน่ะ พุ่น สุดยอดเลยจ้ะ ขาแดง ขาแดงเลยจ้ะเด้อ แม่งกินเว้ย จังไปเลือกเอา พุ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ ดอกน้อยๆน้อยๆกำลังเกิดสาบลาบอยู่พุ่น พุ่นน่ะโอ้ยพุ่นน่ะ อือหือ เลือกเอาแต่ดอกพอดีคำ พุ่นน่ะ โอ้ผู้บ่าวนี่ ขี้ดีๆได้อายเด้อ พุ่นน่ะ โอ้ปานปลูกไว้เอาโลดพุ่นน่ะ จะมันงามคักหลาย พุ่นน่ะ อืม ดอกนี่ไหม นะจ๊ะ พุ่นน่ะ เห็ดหนังไก่ดอกสีส้มโอ้ยเลิศขนาด เลิศเลิศเลิศอีหลี เลิศเลิศคักเลิศแน่พุ่นน่ะ อุบวบสลายเห็นบ่น่ะ ที่จ้ะมันน่ะ พุ่นน่ะ เห็นบ่เนี่ย สีส้มกับสีเหลืองอยู่นำกันจ้ะเห็นบ่น่ะ เห็นบ่น่ะ เห็นได อืม พุ่นน่ะ อืม คักบ่ คุณ ฝากเกิดก่อนชาวบ้านเขา <laughs> ด่านสงสัยย่านจอยว่ามีคลิป กระตาจอยมันดอกเห็ดมันดอกใหญ่หลาย เต็มกระตาแล้วเห็ดนาแลนะเต็มกระตาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ ดอกมันใหญ่คักจ้ะ อีกดอกหนึ่ง เห็ดนาแลกับเห็ดผึ่ง เดือดทั้งนั้น อืม โอ้ยสีส้ม อืม พี่จ้ะ นี่สีส้มเด้อพุ่น นี่แม่ยุ่งมาตอน โอ้ยหักเลย โอ้ งามขนาดเดียวออกไปเบิ่ง สีสว่างสว่างให้เบิ่งแล้วจะได้พุ่นน่ะ ดอกสีส้มมันน่ะงามแต่ เพิ่งเลือดดอกนั้นปล่อยมันไว้ พุ่นน่ะ เต็มกระตาจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ เอ้ย ดอกนี่พุ่นน่ะ ขาสีชมพูเลยจ้ะ ขาสีแดงเลย แต่ดอกใหญ่ๆกระตาอาญะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จะแม่นขอคักหลายคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้แค่นี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อกระตาใหญ่เด้อพุ่น เกือบเต็มแล้วไป สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนนะจ๊ะเด้อเด้อ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ